ธิดาธรนะฮะจ๋าจ๋าณัฐธิดาธรวันนี้ครับ เป็นงานเปิดกล้องเปิดกองถ่ายนะครับ จากทีมงาน TMK 28 Channel นะฮะที่ได้เข้ามาบวงสรวงร่วมกัน เพื่อทำมิวสิกวิดีโอเพลง
หรือเป็นกรรมพันธุ์ของเจ้า
ของน้อง จ๋าจ๋าณัฐธิดาธรนะฮะในวันนี้วันที่ 15 มกราคม 2564 นะครับ ก็มีคุณพ่อสุทัศน์ออมสิงห์นะฮะเป็นประธานในพิธีบวงสรวง
คน
เพื่อ
ของใจ
เปิดกล้อง เปิดกองถ่าย TMK 28 Channel กับละครมิวสิกวิดีโอเพลงของน้องจ๋าจ๋าณัฐธิดาธรในเพลงแรกนะครับก็คือบ่ตั๋วกันมันสิตายบ่นะฮะเพลงนี้นะครับก็จะทำต่อมาเรื่อยๆ และก็เพลงต่อๆไปนะครับ ในช่อง TMK 28 Channel ของเรานะครับ ก็ฝากให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเตรียมติดตามผลงานเพลงของน้องจ๋าจ๋า ณัฐธิดาธรได้ที่ TMK 28 Channel นะฮะหรือรายการบันเทิงสื่อรัฐมัดใจนะครับกับน้องมะปางนะครับมะปาง TMK นี่แหละนะฮะที่เราจะได้ช่วยกันผลักดันให้กับ TMK 28 Channel เป็นหนึ่งในใจของท่านผู้ชม เพราะช่องนี้ดีทุกวันครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะฮะได้ติดตามรับชมนะฮะทาง Facebook YouTube หรือ www tmk28.org นะฮะที่นี่นะครับ TMK 28 Channel ช่องนี้ดีทุกวัน วันนี้นะครับ เปิดกล้องเปิดกองถ่ายละครมิวสิกวิดีโอเพลงของน้องจ๋าจ๋าณัฐธิดาธรนะครับ ก็ขอให้น้องจ๋าจ๋าดังเปรี้ยงป้างไปเลยนะครับสำหรับละครมิวสิกวิดีโอเพลงแรกนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านได้โปรดติดตามชมครับผม
กัน
บ่ตั๋วกันมันสิตายบ่ครับ
หรือเป็นกรรมพันธุ์ของเจ้า หลายเทื่ออภัยยังเป็นคือเก่าก็จบกันหักไผก็ไป และคิดจังใดจังตัวกัน นี่บ่คนสำคัญของใจ ไปโลดคันมักหาลองของใหม่นั่นก็สิมีทางไป
อย่าลืมนะครับทุกท่านครับมิวสิกวิดีโอเพลงนี้นะฮะบ่ตั๋วกันมันสิตายบ่นะฮะเปิดตัวแน่นอนครับในช่อง TMK 28 Channel ของเรานะฮะขอให้ทุกท่านนะครับท่านผู้ชมและแฟนๆ FC ของน้องจ๋าจ๋าณัฐธิดาธรหรือก่อนหน้านี้จ๋าจ๋าไหทองคำนั่นเองนะฮะก็มาอยู่กับ TMK